ขอ อวยชัยพุทธิไกร ช่วยกรรม ทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จง ได้หับสัพพมิ่ง มงคล นา ท่านนา ขอเทวาช่วยหักษาเตอ ขอให้อยู่สุขา โดยธรรมา นุภาพเจ้าเทพดา ช่วยเฮา คือเป็นมิ่ง มงคล สัง ฆา นุภาพเจ้า ช่วยแนะนำพ้น สัพพะมิ่งทั่วไปเนอ มงคล เทพดา ทุกแห่งหนขอบันดลช่วยค้ำจิม ขอ อวยชัยพุทธิไกร ช่วยกรรม ทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จง ได้หับสัพพะมิ่ง มงคล นา ท่านนา ขอเทวาช่วยหักษาเตอขอให้อยู่สุขา โดยธรรมา นุภาพเจ้าเทพดา ช่วยเฮา ฮือเป็นมิ่งมงคล สังฆา นุภาพเจ้า ช่วยแนะนำพล สัพพะมิ่งทั่วไปเนอ มงคลเทพดา ทุกแห่งหนขอบันดลช่วยค้ำจิม ชาวไทยร่มเย็นเป็นสุขเนื้อ หมดทุกโศกพยันตรายคลาย นา ทั่วภาราบังเกิดสัพพมงคล นรชนมีชัยชนะภัยแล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  แล